สวัสดีพี่ๆเกษตรกรที่กำลังปลูกทุเรียนทุกท่านเลยค่ะ ถ้าวันนี้นะคะได้รับชมคลิปนี้ และนำไปปฏิบัติจริงในสวนนะคะ รับรองว่าปีนี้ผลผลิตจะแตกต่างไปจากเดิมค่ะ เพราะว่าจะมีคุณภาพมากขึ้น และขายได้ราคาดีขึ้นค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาปรับปรุงคุณภาพทุเรียนกันที่ภาคใต้ค่ะ ทั้งภาคใต้ตอนบนและภาคใต้ตอนล่างกันเลยค่ะ โดยเปรียบเทียบจากระยะที่เกิดขึ้นจริงนะคะ ในพื้นที่จริงค่ะสำหรับภาคใต้ตอนบนในตอนนี้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หนักอย่างเช่นหมอนทองกำลังอยู่ในช่วงของการทำใบชุดที่2ค่ะ ซึ่งเป็นระยะใบอ่อนค่ะ แล้วก็ภาคใต้ตอนล่างนะคะ เป็นการทำใบชุดที่2เหมือนกันค่ะ แต่ว่าอยู่ในช่วงของใบแก่ค่ะ คราวนี้นะคะเรามาดูสภาพอากาศนะคะ ที่เกิดขึ้นในภาคใต้ตอนบนกันก่อนเลยค่ะ ในระยะนี้ช่วงนี้นะคะ ที่ภาคใต้ตอนบนนะคะ ยังมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ เกษตรกรในพื้นที่เสี่ยงภัยควรระวังอันตรายและป้องกันความเสียหายนะคะ ที่อาจจะเกิดจากน้ำท่วมหรือว่าน้ำป่าไหลหลากค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังควรเฝ้าระวังโรคที่เกี่ยวกับเชื้อรา เพราะว่าช่วงนี้ความชื้นสูงนั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการปฏิบัติดูแลต้นทุเรียนนะคะ ในช่วงของการทำใบชุดที่2นะคะ ที่เป็นระยะใบอ่อนกันค่ะ ในระยะนี้นะคะ ใบจะเริ่มคลี่ออกมาเป็นสีเขียวอ่อนค่ะ ใบอ่อนนะคะยังไม่สามารถสร้างอาหารได้ด้วยตัวเองค่ะ ถ้าคิดกันง่าย ๆเลยนะคะ คือใบอ่อนเป็นช่วงใบที่ใช้อาหารมากกว่าการสร้างอาหารค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ใบจะใช้พลังงานมาก จนเป็นสาเหตุของการแย่งอาหารจากส่วนอื่นๆค่ะ ซึ่งก็เป็นสาเหตุของการหลุดร่วงของดอกและก็ผลอ่อนนั่นเองค่ะและในระยะใบอ่อนแบบนี้นะคะ ควรให้เฉพาะปุ๋ยทางดินนะคะ ยังไม่ควรให้ปุ๋ยหรือว่าธาตุอาหารทางใบค่ะ เพราะว่าใบอ่อนนะคะ เป็นช่วงที่ยังไม่มีการพัฒนาของเซลล์ หรือว่าโครงสร้างของใบและปากใบนะคะ ก็ยังไม่พัฒนาเต็มที่ทำให้ความสามารถในการลำเลียงอาหารนะคะ ไม่ดีเท่ากับใบแก่ค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเราฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเข้าไปในช่วงนี้ อาจทำให้ใบไหม้เสียหายและหลุดร่วงได้ค่ะและอีกหนึ่งเทคนิคพิเศษนะคะ ถ้าเกษตรกรไม่อยากให้ใบอ่อนนะคะ ไปแย่งธาตุอาหารจากต้นทุเรียนมากเกินไป สามารถตัดแต่งกิ่งแขนงค่ะ ที่แตกจากกิ่งใหญ่นะคะ ตั้งแต่บริเวณใต้ท้องกิ่งและบนกิ่งออกได้เลยค่ะ และในช่วงนี้การให้น้ำนะคะ เราสามารถให้น้ำแบบรักษาความชื้นค่ะ ถ้าเกิดพื้นที่ไหนยังมีฝนตกหนักนะคะ ก็ยังไม่จำเป็นต้องให้นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปที่ภาคใต้ตอนล่างกันต่อเลยค่ะสำหรับทุเรียนสายพันธุ์หนักในตอนนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ระยะของการทำใบชุดที่2นะคะ ซึ่งเป็นใบแก่แล้วค่ะ สภาพอากาศนะคะ ในภาคใต้ตอนล่างตอนนี้นะคะ ความชื้นยังคงสูงอยู่ค่ะ แล้วก็ยังมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ เกษตรกรนะคะ ต้องคอยเฝ้าระวังนะคะศัตรูทุเรียนแล้วก็โรครานะคะ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ เพราะมีความชื้นสูงค่ะ และสำหรับลักษณะนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะสำหรับ ระยะการทำใบชุดที่2นะคะที่เป็นใบแก่นะคะเราจะเห็นลักษณะใบนะคะมีสีเขียวเข้มจนถึงเหลืองเลยค่ะในระยะนี้นะคะใบจะมีประสิทธิภาพในการสะสมอาหารลดน้อยลงแล้วค่ะถ้าเห็นใบแก่จนเป็นสีเหลืองนะคะไม่ต้องตกใจค่ะเพราะว่าทุเรียนนะคะเข้าสู่ระยะสะสมอาหารเต็มที่แล้วใบก็จะกลายเป็นสีเหลืองและหลุดร่วงไปตามธรรมชาติค่ะส่วนการให้น้ำในช่วงนี้นะคะก็คือการให้น้ำแบบรักษาความชื้นค่ะแล้วก็เพื่อให้ใบนะคะแก่เร็วขึ้นเข้าสีได้เร็วขึ้นนะคะเกษตรกรนะคะสามารถให้ธาตุอาหารรองอย่างเช่นแมกนีเซียมนะคะพ่นทุกๆ7วันได้เลยค่ะแล้วก็ส่วนโรคนะคะที่อาจจะพบได้ในภาคใต้นะคะในช่วงนี้เลยนะคะโรคแรกค่ะโรครากเน่าโคนเน่าค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยภาคใต้ตอนบนและภาคใต้ตอนล่างนะคะมีความชื้นสูงมีฝนตกนะคะต้องระวังให้ดีเลยค่ะโรครากเน่าโคนเน่านะคะถ้าเกิดว่าเกิดที่รากนะคะเริ่มแรกเลยเราจะเห็นอาการที่ใบนะคะที่ปลายกิ่งนะคะจะเริ่มมีสีซีดนะคะไม่เป็นมันเงาเหี่ยวลู่ลงค่ะเมื่ออาการรุนแรงมากขึ้นนะคะใบทุเรียนจะเหลืองและหลุดร่วงนะคะหากขุดดูที่รากนะคะจะพบรากฝอยแสดงการเน่ามีลักษณะเปลือกล่อนนะคะและเปลือกยุ่ยเป็นสีน้ำตาลค่ะเมื่อโรครุนแรงนะคะอาการเน่าจะลามไปยังรากแขนงและโคนต้นทำให้ต้นโทรมและยืนต้นตายค่ะ เกษตรกรนะคะสามารถป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่านะคะด้วยตัวยานะคะวาลิฟินาเลตหรือว่าเมนคอเซปนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่โรคถัดมาเลยค่ะเป็นโรคที่เกิดขึ้นกับความชื้นอีกเช่นกันค่ะนั่นก็คือโรคใบติดค่ะ ลักษณะของใบนะคะก็จะคล้ายกับถูกน้ำร้อนลวกค่ะมีสีซีดจางนะคะขอบแผลของเขาเนี่ยก็จะมีสีน้ำตาลเข้มค่ะแต่ว่ารูปร่างแผลนั้นนะคะไม่แน่นอนค่ะบางครั้งอาจจะเริ่มที่ปลายใบนะคะบางครั้งแผลก็อาจจะอยู่กลางใบหรือว่าโคนใบค่ะแต่สุดท้ายแล้วนะคะก็จะลุกลามจนเต็มใบค่ะเมื่อลุกลามจนเต็มใบแล้วนะคะเราก็จะเห็นเส้นใยค่ะสีขาวหรือว่าสีน้ำตาลอ่อนนะคะแผ่ปกคลุมตามผิวใบคล้ายกับใยแมงมุมเลยค่ะใบที่ถูกทำลายนะคะจะไหม้แห้งติดกันเป็นกระจุกค่ะและก็ร่วงไปในที่สุดค่ะ ส่วนวิธีการป้องกันกำจัดนะคะพี่ๆเกษตรกรสามารถพ่นยานะคะอะซ็อกซีสโตบินในอัตราส่วนนะคะ10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรได้ค่ะ ยังไม่หมดนะคะโรคที่อาจจะพบได้ในช่วงนี้สัปดาห์นี้ยังมีต่อค่ะนั่นก็คือโรคใบจุดสาหร่ายค่ะ มีใครพบกันบ้างไหมคะในช่วงเดือนที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้ายังไม่พบนะคะสัปดาห์นี้ต้องระวังนะคะอาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ สำหรับอาการของใบจุดสาหร่ายนะคะเราจะเห็นเป็นจุดสีเทาอ่อนปนเขียวจุดนูนขึ้นจากผิวใบเล็กน้อยค่ะขอบของจุดนะคะมีลักษณะเป็นแฉกไม่เรียบจุดนี้จะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นเมื่อจุดสาหร่ายมีอายุมากขึ้นนะคะก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงสนิมเหล็กลักษณะคล้ายกำมะหยี่ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะทำให้ใบซีดเหลืองและร่วงลงในที่สุดค่ะส่วนวิธีป้องกันกำจัดนะคะเราสามารถพ่นด้วยตัวยาอะซ็อกซีสโตบินนะคะในอัตราส่วน10 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรค่ะ และเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ศัตรูทุเรียนเลยค่ะ ในช่วงนี้มีโอกาสพบกับเพลี้ยไฟค่ะ เพลี้ยไฟนะคะ เป็นศัตรูทุเรียนที่มีขนาดตัวเล็กมากเลยค่ะ เรามักจะเห็นเพลี้ยไฟอยู่เป็นกลุ่มตามเส้นกลางใบค่ะ เพลี้ยไฟนะคะจะดูดกินน้ำเลี้ยงค่ะทำให้เส้นใบกลายเป็นสีน้ำตาลนะคะ ใบของทุเรียนก็จะแสดงอาการหงิกงอค่ะ ถ้ารุนแรงนะคะก็จะทำให้ใบร่วงได้เลยค่ะ วิธีการกำจัดเพลี้ยไฟนะคะ สามารถพ่นด้วยตัวยาคาร์โบซัลแฟนค่ะ ในอัตราส่วนนะคะ 40 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ในสัปดาห์นี้ระยะนี้นะคะ อาจจะพบศัตรูตัวร้ายอย่างเช่นไรแดงได้ค่ะ ไรแดงเป็นศัตรูทุเรียนนะคะ ที่ชอบดูดกินน้ำเลี้ยงอยู่ที่บริเวณหน้าใบค่ะ เราสามารถสังเกตเห็นคราบนะคะ คล้ายผงหรือว่าฝุ่นละอองสีขาวเกาะอยู่ที่ใบค่ะ และเมื่อเกิดไรแดงนะคะ เราจะเห็นอีกอย่างหนึ่งชัดเจนเลยก็คือ สีของใบนะคะ จะซีดไม่เขียว และไม่เป็นมันเหมือนปกติค่ะ ถ้าปล่อยทิ้งไว้ให้เกิดการระบาดที่รุนแรงและต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานนะคะ ก็จะทำให้ใบทุเรียนร่วงลงมาค่ะ และการเจริญเติบโตก็จะหยุดชะงักลงนะคะ ส่งผลต่ออะไรคะ ส่งผลต่อการติดดอกและติดผลของทุเรียนค่ะ วิธีการกำจัดนะคะ เราสามารถใช้ตัวยานะคะ อย่างเช่นไพริดาเบนนะคะ หรือว่าโพพาไกได้ค่ะ ทั้งนี้ควรใช้ตัวยาสลับกันเพื่อลดการดื้อยานะคะ จบแล้วนะคะสำหรับเทคนิคดีๆนะคะ และการเตือนนะคะ โรคและศัตรูทุเรียนที่อาจจะพบได้ในสัปดาห์นี้นะคะ ถ้ายังไม่พบสัปดาห์นี้เนี่ยให้เฝ้าระวังเลยนะคะ ว่าอาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงในสัปดาห์หน้าด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าไม่อยากให้เกิดความเสียหายนะคะ พี่ๆเกษตรกรนะคะ อย่าลืมนำวิธีเหล่านี้นะคะ ไปปฏิบัติและปรับใช้กันด้วยค่ะ ผลผลิตก็จะได้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นจำหน่ายได้ในราคาที่ดีขึ้น เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาพูดกันต่อค่ะว่า ระยะที่เกิดขึ้นในภาคใต้ตอนล่างและตอนบนคืออะไร และระยะนั้นนะคะ ควรต้องดูแลแบบไหนนะคะ เพื่อที่เราจะได้ปรับปรุงคุณภาพทุเรียนไปด้วยกันค่ะ